สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่ วัสดุและอุปกรณ์ก็มีให้เห็นดังในคลิปค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เราก็จะพับกลีบในรูปแบบนี้ก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหั่นใบตองฝั่งสีด้านนวลขึ้นด้านบน ฝั่งแข็งชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นก็ม้วนให้เป็นลักษณะนิ้วใบสีค่ะ เมื่อสุดความยาวของปลายใบตองแล้วเพื่อนๆก็ใช้แม็กเย็บ ต่อไปนะคะ เราจะทำลำดับชั้นทั้งหมดสี่ชั้น หั่นใบตองไปในทิศทางเดิมนะคะ เว้นระยะด้านปลายตรงส่วนของมุมกลีบด้านบนตามที่เหมาะสม จากนั้นมุมด้านขวา เราก็พับเฉียงลงเล็กน้อยค่ะ โค้งมาด้านในแล้วยกมุมให้สูงขึ้นในรูปแบบนี้ ฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ และชั้นต่อไปนะคะ ก็เว้นระยะให้ได้ตามความต้องการเหมือนเดิม ระยะในการตัดใบตองในคลิปนี้ทุกๆขนาด สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมค่ะ เพื่อนๆก็ทำในรูปแบบนี้ละค่ะจนกว่าจะได้ตามลำดับชั้นที่เราต้องการ และเมื่อทำครบทุกชั้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เย็บแม็ก จากนั้นก็ตัดเก็บมุมออก ให้ดูเรียบร้อยสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของมุมการตัดนะคะ เพื่อนๆจะตัดเฉียงหรือว่าตัดตรงตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ใบตองขนาดต่อไปค่ะ หั่นใบตองไปในทิศทางเดิม หาจุดกึ่งกลางพับเฉียงเล็กน้อย โค้งให้อยู่กึ่งกลาง และฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ นำชุดกลีบแรกนะคะ มาวางตรงกึ่งกลางเว้นระยะด้านปลายตามที่เหมาะสมค่ะ ได้ระยะตามที่ต้องการแล้ว ต่อไปนะคะ ใบตองทางด้านขวา เราก็จะโค้งเข้ามาด้านในค่ะ และยกมุมให้กว้างออกด้านข้าง ปลายใบตองที่เกินตรงส่วนของมุมด้านล่างตรงส่วนนี้ก็ตัดออกก่อน เพื่อจะทำฝั่งซ้ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วก็เย็บแม็ก จากนั้นก็ตัดเก็บมุมออกได้เลย จำนวนในการทำกลีบแบบนี้นะคะ ปาจะไม่เน้นเพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของกระถางกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการประกอบกลีบชุดที่หนึ่ง จัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสม ในส่วนของฐานกระทงนะคะ จะใช้ความกว้างอยู่ที่ หก นิ้ว และความสูง หนึ่ง นิ้วครึ่ง เพื่อนๆจะใช้ขนาดไหนตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวก เราก็ปักเรียงแบบนี้ละค่ะไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มรอบฐานค่ะ และประขอเพิ่มเติมนะคะ อย่างที่แนะนำไปตั้งแต่เบื้องต้นจำนวนในการทำกลีบทุกๆแบบในคลิปนี้ปาจะไม่เน้นจำนวนให้นะคะ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับระยะการพับของเพื่อนๆ แล้วก็ขนาดความกว้างของฐานกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งานค่ะ ว่าจะทำทั้งหมดกี่กลีบนะคะ เราก็ปักเรียงแบบนี้ละค่ะไปจนกว่าจะเต็มฐานเลย พยายามจัดตรงส่วนของมุมกลีบด้านปลายนะคะ ให้ได้ระยะที่เท่ากันมากที่สุดเพื่อความสวยงามค่ะ ค่ะนอกจากการทำกระทงใบตองแบบต่างๆให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้ว เราก็ยังมีวิธีการร้อยมาลัยดอกไม้สด การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การพับเหรียญโปรยทาน เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นกลีบสุดท้ายของชั้นที่หนึ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการพับกลีบในรูปแบบนี้หันสีด้านนวลขึ้นด้านบนฝั่งแข็งชี้ไปทางขวาพับเฉียงเล็กน้อยโค้งให้อยู่กึ่งกลางและฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกัน มุมทางด้านขวาพับมาซ้าย และซ้ายทับขวา ได้ระยะตามที่ต้องการเย็บแม็กจากนั้นก็ตัดเก็บมุมออกค่ะ เพื่อนๆก็ทำแบบนี้ไปจนกว่าจะได้จำนวนกลีบตามที่เราต้องการ จากนั้นเราก็จะประกอบกลีบนะคะ เข้าไปตรงส่วนของวงด้านในค่ะ จัดระยะให้ได้ตามที่เราต้องการเลย แบบนี้ค่ะ ระยะในการประกอบนะคะ เพื่อนๆปรับเปลี่ยนหรือว่าจัดระยะตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ปักเรียงแบบนี้ละค่ะวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มรอบฐานในส่วนของชั้นนี้ค่ะ อย่างที่แนะนำไปเช่นเดิมนะคะ ระยะในการตัดใบตองนะคะ ในคลิปนี้เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ทุกๆขนาดตามความต้องการของเราเลยค่ะ ซึ่งการทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมในครั้งนี้ก็เป็นเพียงการสาธิตแบบเบื้องต้นเท่านั้น เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการทำหรือขั้นตอนต่างๆได้ทั้งหมดค่ะ เอาตามที่เราถนัดมากที่สุด และเมื่อเราเรียงครบจนครบเต็มชั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นการประดับตรงส่วนของดอกไม้เข้าไปตรงกึ่งกลางค่ะ จัดระยะให้ได้ตามที่เราต้องการ ปักเรียงแบบนี้ละค่ะ วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มรอบฐานเลย จากนั้นก็ประดับตรงส่วนของธูปและเทียนเข้าไปตรงกึ่งกลางค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำกระทงใบตองแบบใหม่ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ